ถ้าเราขาดโปรตีนเท่ากับ โปรตีนก็เหมือนเสาหลักของร่างกาย นี่ก็โปรตีนแต่ได้อย่างอื่นแถมมาด้วย ถ้าคุณยังเด็กก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าคุณอายุมากขึ้นหรือกินมากไป โปรตีนจากเนื้อสัตว์อาจจะเกิดปัญหาเพราะมันย่อยยาก คนเลยหันมาบริโภคโปรตีนจากพืชกันมากขึ้น เพราะว่าโปรตีนจากพืชสะอาดไม่ก่อโรคดีต่อสุขภาพ
แล้วโปรตีนจากพืชอะไรล่ะ
นี่ไง
นี่ไง
ผมถั่วเหลือง
ผมถั่วลันเตาสีทอง
ผมน่ะไม่ธรรมดานะ เพราะผมคือไอโซเลตโปรตีน เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองที่สกัดเข้มข้นที่ดึงเอาไขมันและน้ำตาลออก เพราะฉะนั้นผมเลยต่างจากน้ำเต้าหู้ไง พวกเราอะ
พวกเราอะมีสิ่งดีๆเต็มไปหมด นอกจากจะมีโปรตีนแล้ว
ยังมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน
ไขมัน 0% คอเลสเตอรอล 0%
เอา ก็ดีทั้งคู่นี่
กิฟฟารีนวีแกน มัลติ แพลนท์ โปรตีน
อร่อยได้โปรตีนจากพื
จากพื ช
ช